คุณกำลังฟัง PODCAST Satun Assembly of God ข้อคิดพลังใจ
อย่าสิ้นหวัง แต่จงอธิษฐานด้วยความหวังใจในพระเจ้าตลอดเวลา โรมบทที่ สิบสอง ข้อที่ สิบสอง จงชื่นชมยินดีในความหวัง จงอดทนต่อความยากลำบาก จงขมักเขม้นอธิษฐาน ความทุกข์ยากลำบากในโลกนี้มีมากมาย จิตใจของเราจะแสวงหาการทรงช่วยจากพระเจ้า ในความเป็นบุตรของพระเจ้า ในบางครั้ง ความเชื่อของเราดูเข้มแข็งดั่งหินผา แต่บางครั้งความเชื่อของเราในพระเจ้าดูอ่อนเหลวยิ่งกว่าน้ำเป็นไหนๆ เป็นเพราะสาเหตุอะไร แม้แต่บุรุษผู้เก่งกล้าในพระคัมภีร์หลายคนก็ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับเราด้วยเหมือนกัน แม้แต่องค์พระเยซูคริสต์ยังต้องพึ่งพาสิ่งนี้ คือ ชีวิตที่มีความหวังในพระบิดา และการอธิษฐานต่อพระองค์เป็นชีวิตจิตใจด้วยเช่นกัน และพระองค์ก็มีชัยชนะเหนือความตายและความทุกข์ยากลำบากทั้งสิ้นได้ เพื่อเราทั้งหลาย จงให้ความหวังใจในพระเจ้าเป็นพลังขับเคลื่อนในชีวิตของเราทุกคน และจงให้คำอธิษฐานของเราได้ยินไปถึงพระเนตรพระกรรณของพระเจ้าในฟ้าสวรรค์ เพราะคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังอำนาจทำให้เกิดผลได้ ประเด็นสำคัญคือ หนึ่ง ความทุกข์ในจิตใจของเรายังมีพระเจ้าที่ทรงช่วยเราได้ ไม่ว่าปัญหาจะมาจากภายนอกหรือบาดลึกในใจ พระเจ้าทรงเป็นที่พึ่งที่แท้จริง สดุดีบทที่ สามสิบสี่ ข้อที่ สิบเก้า คนชอบธรรมนั้นถูกข่มใจหลายอย่าง แต่พระเจ้าทรงช่วยกู้เขาออกมาให้พ้นหมด สอง ให้ความหวังใจในพระเจ้าเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตของเรา ความหวังในพระเจ้าทำให้เราลุกขึ้นใหม่ได้เสมอ อิสยาห์บทที่ สี่สิบ ข้อที่ สามสิบเอ็ด แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้าจะเสริมเรี่ยวแรงใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อย เขาจะเดินและไม่อ่อนเปลี้ย สาม คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีฤทธิ์อำนาจจากพระเจ้าทำให้เกิดผลได้ พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะฟังเมื่อเราร้องทูลต่อพระองค์ หนึ่งยอห์นบทที่ ห้า ข้อที่ สิบสี่ และนี่คือความมั่นใจที่เรามีต่อพระองค์ คือเราทูลขอสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์ พระองค์ก็ทรงโปรดฟังเรา พึงระลึกเสมอว่า การอธิษฐานไม่ใช่ทางหนีปัญหา แต่คือการเดินผ่านเข้าไปในปัญหากับพระเยซูคริสต์ และรับการช่วยเหลือและการแก้ไขจากพระองค์ พระองค์ทรงร่วมทุกข์กับเรา ฮีบรูบทที่ สี่ ข้อที่ สิบห้า และจะทรงแปลงความอ่อนแอของเราให้เป็นพื้นที่แห่งพระพรสำหรับเรา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะที่เปี่ยมล้นไปด้วยความหวังใจในการดำเนินชีวิตของเราทั้งหลาย วันนี้ขอพระคุณของพระเยซูคริสต์สถิตกับท่าน และทุกคนที่กำลังต่อสู้อย่างมีความหวังในพระองค์ อาเมนนะครับ ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรแก่ทุกท่าน บทความโดย ศาสนาจารย์ดอกเตอร์สมหมาย คริสตจักรสตูล
อ่านโดย ธนฤทธิ์ จิระพจนารัตน์